ได้มาพริกเพชรมาในแม่บักดำเมื่อวาน
สบายดีพี่น้อง
มาพริกมาพริกเจโล
สบายดีงามสวยๆ
เอาเด้อไข่นี่เด้อ
มากินข้าวกับไข่ต้มแม่ไว้
สบายดีเนาะมาเอาไข่ไว้ ฮะ
สบายดีพี่น้องกินข้าวนำกัน
หล่ะเอ้ย
ก้อยอื่งขั้วแมงจีนูน ปะเทาเท่นนะไปเมื่อคืนนี่เขาก็บ่ได้กินเมียว่าหาว
มืดช่อง
ก้อยอื่งพี่น้อง อันนี้กระปอมแต่เมื่อคืนนี่แมงขนุน
เอาเอาให้แล้วเนาะ
บ่ได้พากันกินเขาวสันหาวแห้ง ลูกกับเมียนะพากันขึ้นมานอนอยู่ห้องแอร์ถา
เหาะ เหาะอยู่พากันขึ้นไปนอนกูว่าอยู่ทึง มันเหาะแต่แต่เด้อ ฉันหาจะไปเปิดพัดลม
สบายดีพี่น้อง
อ้าวคือว่าผักปูปูกับโบแลกบ่
มันขนุนนะมันไปบ่เป็นโอ้ยจะไม่มันขี้โม
ว่าคนร้าย ไม่ใช่เหลือโขกเนาะ
เขาบอกขอซื้อเส้นเขาโลด
เฮ้ยชิน
มาเมื่อหนาจะเอามาหาอีกเนี่ย มัน มันใครอ่ะ
ใช่แดกผู้ยาแม่ขนุนคือบ่สั่งอีตัวเนาะ
ขายอยู่นะ ก็จะไปซิบบ่
ใครก็นั่งชื่อปอกช่องอยู่เนาะ
ฮะ
จักแล้ว
บ่ อ่ะ
มัน ปีด้าน่ะเห็นร้านเย็นขาย ได้ได้ขายหรือบ่ป่ะ เขาลงทุนล้านหนึ่งบ่ได้ป่ะเอ้ย
ไปชอนว่า เมื่อใดไปกันมากินอยู่เทียงหน้า มันก็ลูกเจ็บก่อน อีเขามาคนเอาตู้อันนี้ เอาไปละ งัวน่ะกินหญ้าอยู่ดีๆทางเขาเงินมาไล่ งัวไปไล่ละ ตีนน่ะพันจะออกตลอดงัวละไปหนาอีไอ้มุนเบ้อละ ลูกเจ็บพอน
เอาว่าใครเนี่ย
เอาแม่แม่ปอกไข่หายมาไว้ลูก งอกิ่งปาน
หืมปลาเข้ม เข้มอะไรตัวเนี่ย
เอาไข่นี่ลูกมามามาไว้
เราใส่เกลือนี่ห่อได้แล้ว
โอ้ยก็เกลือคือบ้านเฮากินนี่แหละไข่เอ้ย
เข้มนี่ค่ะ
เอาลูกเอาเอา
มันบ่ได้ใส่เกลือมันมันใส่ดี
มาไว้ไว้ สวัสดีครับ เอาไข่นี่
มันแบบแล้วเนาะ
ข้าวเดี๋ยวพัดลมเย็นมาบ่อยเพราะว่า
เอ้ย
มันมืดตื้ออยู่นะ
เริ่มไปสูบอ่ะ
จะนอนแบบนี้มันสิแล้ว นี่นี่เฮ้ยก็ได้ก็ได้แล่นนะได้เฮ้ยบ้านจริงเบิ่งด้วยนี่
อืม
อืมได้กันแล้วอืมอืม
มาเอาไข่ไปกินลูกละ
กุ๊กนี่พระแดกดำน้อยหนึ่ง ลงมาการค้าน่ะร้าย
อืมอันนี้มันแข็งแม่จะคือปลาตำเจียว เอาบกินดอกเฮียนเพชร
มันช่วย ไว้อย่างไร
แค่ในตัวหาตัว
ตะกี้มันพลิกกันนะครับ
เก็บดีกว่า
ตัวยังประจำมันสีแรกเฮ้ยมัน สุดท้ายมันจะมาดำน้อยหนึ่งว่ะ
มันจะมาห้ามเขาอีกบ่
มันจะบอกห้ามเขาจะเฮ้ยนางว่ะ
เฮ้ย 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 เฮ้ย
ดอกแว้บ่ดอกกระเจียวบ่เนาะบักแวง มันก็พ่ออื่น
ให้หม้อแล้วกระดาษหลุดน้องโซล่าเมื่อวานน่ะ
ทำดอก
ยังไง
แม่น้องเทนไปซื้อมากินน้าเสือแล้ว
โอ้ยพี่
ตลาดดงและอึดบ่ดอกกระเจียวตลาดดงตลาดปลาไหล
นี่ก็ก้อยกับปอมก้อยอื่น ครับ ตลาดปากซอยก็มีเยอะแยะ เคยกุกว่ะแม่งขนุนนะ ไปขนมข้าวหลามเหมือน อ่ะกล้วยไปแบบเพิ่มไปเลยมันยังเป็นถุงอ่ะ
กดสเปรย์
ฮะไปนะอันนี้โง่ขึ้น ไปกันนะไปบ่ได้นะ ไปบ่ได้แนวนั้นนะ ไปนี่ก็ไปฆ่าหัวแม่บักดำ บ้านแรกก็ฆ่าแต่หัวมัน จะได้มันจะได้ปลูกคือหัวแม่บักอ้วน
ดาดาดา
เจ็บแม่คน แต่ตัวนี้เนี่ย โอ้ยไปไปกินมันก็มันก็กุกหลับอยู่แล้วว่ะจ้ะ
แต่ขึ้นซ้ำบรรณาการยังมีแต่หัวมีแต่หัว
โอ้ย มีแต่หัวได้แต่หัวหน้ากา
อืม
ดุงดุง ดุงดุง
อัน มันตัวดินเขาบกเกิดงอกวะเนาะ
ได้จะมาปลูกวะ
จาก
อีโตนเขาเนี่ยแหละเหยยังเป็นผู้เท่าได้ให้
อู้ยังลายดิอโล
โอ้คือกับเขานะ
โอ้ย ซื้อมาตัวดินมาโฮมไว้เอาผัดเสียเอาไปซื้อนมให้ลูกนมก็เบิดแล้ว
จุแม่บักอ้วนนะ จุแม่บักจุแม่บักอ้วนนะขวดเป็นโล มันเป็นวันนะวันละแสน เป็นโลนะโลสามพัน
โอ้ โอ้สามพัน เกิดร้ายแล้ว
ขวดเองปิดขวดเองปิดเอง
มันบ่ได้ได้ลายเด้อเฮ้ยเขาขุดกองไว้กองไว้ก็มานั่งปิด
กลัวแล้ววันละแสนไป
แล้วเบิ่งเจดาวน่ะเตะเป็นเหอเป็นเหอคือพญานาค
อืม โอ้ยบนมือเท้าคำแต่ละหินเฮือน ว่าพัวจะกินยังอยู่ย่างนางว่าหาไปแต่ละมื้อ ไปกับเจดาว
คือลงนักกบ กูมาใครครับมา
มื้อนั้นก็เบิกเงินน้ำเจ เจดาวว่าเบิกเนี่ยเตือจะปอนไปอีกหมอลำเรื่อง
อ้าวได้ดูใจ
มันจะมาจากเมืองไทยเมื่อคืน
อืม ป่านสิบ่เบิ่ง เจ้าของเอาลูกมาจับเบิ่งโทรศัพท์ดู
จับกับเรื่องมุ้ง
ว้า
เดี๋ยวอัน
ท้องงง
เดี๋ยวงาน
เออ
งานเนี่ยพอก็นั่งก็มีงานต่ออีก
ไล่มาเก้าโมงกว่า
พี่น้องทั้งครัว เยียกระตูมืองานนะลูก
อืมมาไปครับหัวเขาอยู่
ลูกตัวบ่กินต้องรับผิดชอบ
แล้วตัวแก๊สเนาะ
ใจ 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 ใจ
มา มากดเอาไป
ไปแม่นี่
เออมามา
แบบแล้ว
อย่าหับได้ลูกบ่หับเลยบอกได้ตกแตกตกแตก ไม่